อบขนมขนมหม้อแกงเจ้า หม้อแกงฟักทอง เดี๋ยวก็ลุ้นเนาะ ว่ามันหน้าตามันจะเป็นยังไง <laughs> ตอนนี้รอหลานหลานไปฮับปุ่น สมเพนเอีย เปิ้นลูกไหนมากับบ่ฮู้เอาผักแซวมาส่ง ปะกันในอู้กันแก้ง่อม เปิ้นโพสเอ่อ ผักแซวโอ้ นอดยอดอ้วมอ้วน เฮาก็คะได้คะได้ โพสเสาะหาจะตั้งแต่ปีก่อนนั้นมาละ <laughs> มาเดี๋ยวนี้เปิ้นเอามาส่งแล้วโอ้กว่าจะ กว่าจะเสาะบ้านเฮาปะได้ บ่ได้เข้ามาสักกำ หลานไปฮับเอาหน้าบ้าน อืม ก็เดี๋ยวก็อยู่เจียงแสนก็เดี๋ยวก็อยู่แยกกองทราย เฮาบอกว่าเฮาอยู่ดอนจืน เดี๋ยวเด้อปิกบ้านโดนเมียบิดหูแน่ <laughs> กายเปิดไฟได้ลูก โอ้ <laughs> เขาเอาอะไรมาให้เยอะแยะ <laughs> โอ้ยินดีจะนักนะเจ้า เอ็กใส่คอปะโอ้โห โอเค เอาไปไว้นู่นน่ะกลางกลางฝนนู่น ผักแซวเจ้า อ๋อสุมาเตเนอร์ เอ็กใส่จะหลายเตือ <laughs> คอปะแหบปะแห้ง เอาตั้งดีๆลูกบอกว่า ตะภัยกระถามเปิ้นกะ มา สูดไปสูดมาอยู่ฮะ ปิกบ้านค่ำเดี๋ยวโดนเมียบิดหูแน่ <laughs> ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้านักเจ้า <laughs> ทอยกายทำไง โอนให้เขาหรือว่าไง
โอน
อ่ะ ลุ้นลุ้นเปิด เปิดออกระวัง เอาเอาถ่านออกเลยลูกแม่ย่าว่าดีละ
แล้วแต่ยานะ
เออเออยกยกลงก่อน ยกลงก่อน เอากระดาษลงลูก เอากระดาษลง เออละ เอากระดาษลงแล้วกายก็ยกฝาหม้อใส่วางไว้ตรงโน้นน่ะ อู้ว้าว สวยงาม อันนี้กายเอานี่เอานี่เท ราดราดหน้า เอาให้ทั่วๆหน้า อ่ะ เออ กายเอ้ย
<laughs>
ซุ่มซ่ามเธอ อุตส่าห์ทำให้ง่าย
เดี๋ยวนะก็ไม่ตกทั้งหม้ออะ
ๆ อืม <laughs> ตกท้องหม้อก็โดนอะไร
อืมนั่นแหละ อืมใส่หน้าเลยนะเนี่ย ใส่หน้า
หอมเจียว น้ำมันมะกอก ราดเข้าไป เทเข้าไป ไม่เป็นไร เกลี่ยให้ทั่ว เออ โอเค กายเอาหม้อไปไว้ข้างในบ้าน แล้วก็เอาผ้าปิดไว้ให้ย่านะ ใช้ได้อยู่ พรุ่งนี้จะเอาเจียวไข่
ผ้าไหน
น่ะน่ะ เอาไปไว้ที่หน้าเตา ไว้ตรงเขียงน่ะ เอาไว้ตรงเขียงแล้วเอาผ้าที่ย่าคลุมเขียงน่ะคลุม
อืม โอ้ยมีด
เอามาลูกมา ค่ำแล้ว
หิวแล้ว
เสียงอะไร เสียงเขียดเหรอ
เสียงเขียดมั้ง
ลุงเขาว่าไงบ้างลูก
ยังไง
<laughs> ฮะ
เขา ว่าไงอ่ะเออเขาบอกว่าเขาเข้าถึงแล้วแหละแต่ว่าไม่ เขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งไงอีกตรงข้ามหนึ่งอ่ะ
อืม ก็บอกว่าให้ถามให้ถาม <laughs> โดนเอ็ด <laughs> อ้าว ยกกระทั่งกระทะสิ กายเอ้ย คนได้ก็ได้ <laughs> นี่เอก โอ้ทำไมเกิดผู้ชายนี่ซื่อบื้อ <laughs> ทำไมพวกผู้ชายนี่ซื่อบื้อ อ่ะเอากะเอาอ่ะ เอากล่องนี้มาให้ย่า แล้วก็ขนมปัง แล้วก็ช้อน หม้อแกงฟักทอง ครั้งแรกที่ทำ ใช้ได้นี่ ดีกว่า ไม่ต้องไปซื้อเขากิน อืม ไม่ได้ใส่น้ำผึ้ง แค่นี้ก็หวาน โอ้สาบเหมือนหม้อแกงแต่เฮ้ย อืมกายเอาขวด เอาขวดน้ำผึ้งมาให้ย่าหน่อย เหยาะน้ำผึ้งหน่อย
ที่ไหน